ไปไหน
ไปไหนอ่ะ
พี่สาวสวัสดีค่ะ
เราจอดรถที่ไหน
อยู่นู่น
ทางไหนอะซ้ายขวา
ที่จริงวันเนี้ยไปเอาเสื้อมาให้เลย ไม่รู้ว่าจะมา
ก็ไม่รู้ไงว่าจะได้มา
พลาดอะไม่งั้นพรุ่งนี้จะได้เห็นด้วยกันเลย
เออไม่แต่ว่าไม่ให้มันไป
อ๋อให้เอากลับ
อืม
ดีแล้วจะได้ไม่ หัก
โอ้ยลมเย็นน่ะ ต้องมุมนี้ต้องมุมบน
จะให้อะไรพี่สาวเลยค่ะว่าต้องซ่อมโอ้ย
อืม
แม่จะให้ลูกอมอ่ะ
อะไร
ไปสิเหี้ยไม่เห็น เข้าไปถ่ายเข้าไป ไปอยู่ไหนอ่ะนอน ไม่เอาอะไรแบบเมื่อกี้อะไร นี่ไงแบบ มี
เธอ บิว ขับบิวจะเอา Happy Birthday อีกปะ เอาปลาร้า มา
เฮ้ยแบบไปหมดได้นะ แกนนำอะไรสักอย่าง
ไม่จะเอาแบบถ่ายรูปแบบที่คาชาเห็นไหมแกต้องเข้าไปดิ
พี่บิวจะได้บิวเดี๋ยวผ่านตู้ ตรงไหนแสงสวยนะ
ต้องไม่เข้าใจละรู้ละเดี๋ยวแป๊บนึงนะ